ชิมครั้งแรกก็ฟินเบยกับทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรง
สีสวยสวยแค่เห็น
ก็น้ำลายสอชาตินากินนี่ไปเบาเอ้ย
ชัด พันธุ์อะไรครับพี่ชาย
พันโอฉีหรือว่า
หนามดำลูกกลมมากอันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้โอฉี โอฉีแปลว่าหนามดำโอแปลว่าดำถ้าเกิดว่าเป็นลูกใหญ่อะมันจะเห็นชัดกว่านี้
อันนี้ตกไซส์ จริงๆมันมีวิธี ออกหลายแบบนะ
อันนี้ที่เราหั่นก้นมันเพราะว่าเรามองไม่เห็นแฉก คราวที่แล้วมันเห็นชัดเลยนะ
สี
โอฉีเขาจะสีเข้มๆหน่อย
เข้ม ออก
ว้าวว้าวเนื้อสีสวยมาก
ชาตินากินนี่
ดูนะ ถือว่าสุก อันนี้สุกแบบไม่ใช่กรอบนอกนุ่มในนะ
สุกแล้วเนี่ย
สุกแล้ว
ถ้าปอกเมื่อเช้าจะกำลังดี
แต่เนื้อก็ไม่หวานมาก โอฉี หนามดำจากสวนทุเรียนอาอิฐจันทบุรีวิถีธรรมชาติ
ผู้กินกับ